สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำไชเท้าดองคันจังเคจัง เมนูจากซอสดองซีอิ๊วเกาหลี จะเป็นยังไงเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกที่ต้องมีนะคะ กล่องสำหรับใช้ดอง กล่องที่จะใช้ควรมีฝาปิดสนิทนะคะ ซอสดองซีอิ๊วเกาหลีสูตรดั้งเดิม ตรามิสเตอร์เค1ขวด งาขาวคั่ว ซึ่งจะมีแถมมากับซอสทุกขวดเลยนะคะ และอย่างสุดท้ายหัวไชเท้า1หัวค่ะหลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จหมดแล้ว ขั้นตอนแรกเราจะนำหัวไชเท้ามาปอกเปลือก ล้างน้ำให้สะอาด ต่อด้วยนำหัวไชเท้ามาหั่นเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นขนาดพอดีคำได้เลยค่ะ แต่ไม่แนะนำให้หั่นหนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ซอสซึมเข้าเนื้อได้ช้าค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำหัวไชเท้ามาใส่กล่อง ต่อด้วยเทซอสดองซีอิ๊วเกาหลีสูตรดั้งเดิมตรามิสเตอร์เคลงไป เทลงไปให้ท่วมไชเท้าเลยนะคะ เทหมด1ขวดเลย เพราะแค่เรามีซอสดองมิสเตอร์เคแค่เทก็อร่อยแล้วค่ะ โรยงาขาวที่มีแถมมาให้ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝา เก็บไว้ในตู้เย็น1คืน หรือจนกว่าซอสดองจะซึมเข้าเนื้อ ก็นำมาทานได้แล้วค่ะ ไชเท้าดองคันจังเคจัง กรุบกรุบกรอบกรอบ เพื่อนๆสามารถนำไปทานเป็นเครื่องเคียง กับอาหารเกาหลีได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่าง ข้าวผัดกิมจิ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นหน้าของบีบิมบับก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองเอาเมนูนี้ไปทำกันดูได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ